หนึ่งสองสาม
เอ้ยจ๋า
มีความน่ารักของดาราสาวแอบิเกลหรือว่าเจ๊เกลของพี่พี่ เอฟ ซี มาฝากกันนะคะ คิดว่าพี่พี่ เอฟ ซี พี่เลี้ยงออนไลน์น่าจะคิดถึงเจ๊เกลของเราแบบมากมากๆแล้วนะคะทุกคนช่วงนี้เจ๊เกลของเราก็ไม่ค่อยจะมีภารกิจออกไปไหนเลยน่าจะยังไม่ค่อยหายดีหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ล่าสุดเนี่ยนะคะเจ๊เกลของเรามาในชุดเดรสสีฟ้านะคะทรงผมสีจุกไปเลยค่ะวันนี้คาดว่าเจ๊เกลของเราน่าจะมีถ่ายงานนะคะทุกคนแล้วอาการป่วยก็น่าจะหายดีแล้วล่ะค่ะเพราะว่าสดชื่นมากๆแล้วก็อารมณ์ดีสุดๆไปเลย วันนี้แอดก็มีความน่ารักเบาๆของเจ๊เกลมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี ก่อนนอนกันนะคะ และสำหรับใครที่รอโมเมนต์การเซอร์ไพรส์วันเกิดป้าเจี๊ยบนั้นนะคะแอดก็รออยู่เช่นกันค่ะ ก็ต้องรอให้แม่ชมมาอัปเดตนะว่างานวันเกิดป้าเจี๊ยบมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าแล้วน้องเกลเนี่ยจะหลุดโป๊อะไรอีกหรือเปล่านะแอดก็รอเหมือนกันถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวแอดจะรีบมาทำคลิปบอกพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะทุกคนค่ะ
จ้า วันทุกจุดดุมดุมดุมหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
เต้นยังไง
จ้า
Let it go อย่าเปิดน้ำนะคะเดี๋ยวเปียก
หนึ่งสอง จ้า
เอ้ยจ๋าพี่จ๋า
จ้า
แต่แต่กล้องแต่กล้อง
จ้า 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 วันทุกจุดดุมดุมดุมหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
เต้นยังไง Let it go อย่าเปิดน้ำนะคะเดี๋ยวเปียก
หนึ่งสอง จ้า
เอ้ยจ๋าพี่จ๋า
จ้า
แต่แต่กล้องแต่กล้อง
จ้า วันทุก